สวัสดีครับ FC ช่องไทยข่าพาล่าสมบัตินะครับสำหรับ ช่วงหลังๆมา ไทยข่าล่าสมบัติก็ ไม่มีหมายในการออกหา สมบัติเก่าๆนะครับเนาะแต่ ในทางกลับกันในบ้านของเราเองนะครับมีสมบัติอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นเงิน นะครับเป็นพระ เป็นสตางค์แดงเป็นเงินเป็นธนบัตรนะครับเป็นของที่ระลึกต่างๆเยอะนะครับผมเป็นนักสะสมผมเป็นชอบสะสมอยู่แล้วทีนี้ก็เลย นำมาให้ FC ได้ชมนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมกันเลยครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดู สตางค์รูนะครับพวกสตางค์รูพวกนี้นะครับ มีพ.ศ.ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ เดี๋ยวก็จะแกะให้ดูเลยนะฮะ เยอะไหมครับเยอะไหม ดูสิ ดูนะครับ ให้ดู นะครับ จะมีปีไหนบ้างนะครับอันนี้ เหรียญ5 สตางค์นะครับเป็นทำจากนิกเกิลนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับทำจากนิกเกิล นิกเกิลนี่เหล็กดูดติดนะครับอันนี้5 สตางค์ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญ10 สตางค์นะครับ ดูติดนะครับดูติด ต่อไปก็เป็น10 สตางค์เหมือนกันนะดูติดไหม ดูติดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญนี้นะครับเป็น10 สตางค์ นะครับอันนี้ติดไหมครับ ไม่ติดนะครับเพราะว่าเหรียญนี้ เป็นเงินแท้สวยงาม นะครับต่อไปก็จะมาดูเหรียญสตางค์รู นะครับสตางค์รูนี่บางทีนี่ ขอว่าเป็นภาษาเนาะครับเนาะบางคนจะเรียกว่าเป็นเงินห้อยนะครับเพราะว่าอะไร โบราณนะครับเขาก็จะมีทองเหลืองมาทำเป็น ที่แล้วก็ร้อยไว้บ้านเฮาเรียกว่าเงินห้อยนะครับ นี่ฮะ พวกนี้เป็นทองเหลืองนะครับ เหล็กดูดไม่สามารถดูดติดนะครับ นิกเกิลดูดติดเหล็กดูดพวกนี้ดูดไม่ติดนะครับทองเหลืองเห็นไหมครับเห็นไหม ทีนี้เราจะลงลึกว่า เหรียญไหนเป็นเหรียญไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสตางค์แดงปีพ.ศ. 2469 นะครับ2469นี้ด้านหน้าก็จะเป็นจักร สัญลักษณ์ถึงความเป็นราชวงศ์จักรีนะครับเป็นจักร เวียนซ้ายนะครับจักรเวียนซ้ายนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ส่วนด้านหลัง เป็น ราคานะครับ1สตางค์ สยามรัฐ ตรงกลางเป็นรู เงินสตางค์รูนั่นแหละครับ ยันอนุโลม นะครับก็ไม่แตกต่างจากปี2478นะครับแต่แตกต่างอยู่ที่ปีพ.ศ.ที่ผลิตนะครับ ราคานะครับส่วนราคาก็อยู่ประมาณหลักร้อยกลาง ลงมาถึงหลักร้อยต้นๆนะครับสำหรับนักนิยมเล่นหา นะครับนักสะสมแต่สำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับก็ดูความคมชัดนะครับเหรียญพวกนี้ยังไม่นิยมยังไม่เห็นการปลอมนะครับถ้าทางอีสานเราจะเห็นเหรียญรุ่นนี้นะครับคนที่อายุสัก 60-70 ปีขึ้นไปนะครับที่กำลังดูจะเห็นนะครับเหรียญพวกนี้จะเห็นในงานนมัสการองค์พระธาตุพนมที่เขานำมาหย่อนบาทสวรรค์เขาเรียก เงินสตางค์แดงหย่อนบาทสวรรค์นะครับ หลังจากนั้นก็โดนขโมยไปและก็ได้ผลิต แบบใหม่ๆออกมาให้ ดูให้ชมนะครับให้ดูและก็ใช้แลกเงินเพื่อจะไปหย่อนบาทสวรรค์ นะครับนี่เลย ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับสำหรับเหรียญที่ผมให้ดูในต้นคลิป สำหรับนักสะสมทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าน่าจะเป็นข้อมูลไม่มากก็น้อยนะครับ ไทยค่ะหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ